สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะมีคลิปส่องคนรักเก่าชาวธาตุน้ำประจำปักแรกกรกฎาคมมามาให้รับชมมาให้แบบว่าสนุกสนุกกันนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะคะหนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนะคะ กรอบเวลาคร่าวๆ ก็เรื่องราวมันจบไปแล้วล่ะ แต่เราก็มาส่องกันสนุกสนุกนะคะ มาดูกันชาวธาตุน้ำมีไพ่ฝั่งของคุณแล้วก็ฝั่งของคนรักเก่าคุณนะคะ อาจจะสลับกันได้ ชาวธาตุน้ำของคุณมีเก้าดาบนะคะ มีสิบดาบ เก้าดาบสิบดาบนะ มีสามเหรียญค่ะ เจ็ดถ้วย สี่ไม้แล้วก็หกไม้นะ ส่วนแฟนเก่าคุณค่ะ มีไพ่เดทด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีสี่เหรียญ ห้าเหรียญนะคะ มีเก้าไม้ หนึ่งไม้ แล้วก็ The Empress ก็สูสีกันเลยค่ะนะ ด้วยหน้าไพ่โดยรวมนะคะ สูสีในเรื่องของความเครียด ความกดดัน ความผิดหวัง ความเสียใจนะคะ ชาวธาตุน้ำ คือแม่หมอมองว่าเหตุการณ์มันอาจจะ มันน่าจะยังไม่นานมากอะค่ะนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าคุณเองคุณยังรู้สึกแบบ อาจจะเพิ่งจะได้นอนหลับอะสบายๆเร็วๆนี้เองนะคะ ตอนนี้อาจจะนอนหลับสบายและก่อนหน้านี้นะ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ ตอนนี้อะพอหลับตาลงนะ แต่อาจจะยังมีฝันร้ายบ้างเป็นบางบางคนนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเออคุณค่อยยังชั่วขึ้น อาจจะเป็นเพราะมีคนใหม่เข้ามาคุยแล้วนะคะ อาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อชักนำให้รู้จักกัน หรืออาจจะเป็นคนทางสายงานเดียวกัน หรือที่แบบว่าเราไปประชุมสัมมนาอะไรประมาณเนี้ยนะ ไปติดต่อประสานงานอะไรต่างๆนานาก็ได้รู้จักมักจีกันนะคะ แต่คุณไม่ค่อยอยากจะสนใจเท่าไหร่อ่ะนะ บางท่านนะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะด้วย แต่คุณไม่อยากสนใจ คุณก็ทำงานของคุณไปนะ คุณทำงานของคุณไป คุณคุณมุ่งไปทางนั้นมากกว่านะคะ แต่สภาพจิตใจมันก็ไม่ได้ดีมากนะ แต่ว่าก็ยังเหมือนกับเออพยายามที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า สำหรับความคุณรู้สึกของคุณที่มีต่อต่อแฟนเก่าอะนะ แม่หมอมองว่ามันก็ยังมีความรู้สึกแบบมันไม่เชิงรักอะค่ะ มันเป็นความผิดหวังความเสียใจที่มันยังอยู่ในใจ แต่ว่าคุณก็กำลังพยายามนะคะ พยายามที่จะก้าวต่อไป จะก้าวข้ามไอ้ความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้ว จะก้าวข้ามอดีต พยายามที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะ นิ่งมากขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าใช้ชีวิตได้แบบสบายใจมากขึ้นนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็คือจริงๆแล้ว อุ้ย ห้าเหรียญห้าเหรียญเหมือนกันนะคะ ห้าเหรียญบ่งบอกถึงคนที่ยังสลัดเรื่องราวเก่าๆยังไม่ยังไม่หมดนะนะคะ ยังแอบแอบรอ ยังมีความรู้สึกเหมือนกับเอ่อรอคอย รอคอยเผื่อจะได้คุย รอคอยเผื่อจะได้เจอ รอคอยเผื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลับวนเวียนกลับมาอะไรประมาณเนี้ย แอบแอบรอนะนะคะ แอบแอบรอ แต่ว่าตอนเนี้ยมันเหมือนกับพอมีคนมาชอบ มีคนมาคุย คุณ คุณก็ทำเฉยๆไป คุยแต่ก็ทำเฉยๆเพราะว่าใจลึกๆน่ะแอบรอคนคนนี้อยู่นะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้โดดเด่นว่าเรายังรักเขาแบบสุดจิตสุดใจอะนะมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่ว่ามันอาจจะเป็นความรู้สึกเหมือนมันอาจจะเป็นความเคยชินของเราหรือสิ่งที่แบบว่าคบกันมามันก็เหมือนกับมันเป็นความเคยชินคือบางทีการที่สมมติว่าเราคบอยู่กับคนคนนี้เรารู้สึกว่าเรามั่นคงมั่นอกมั่นใจเหมือนเหมือนชีวิตเราอ่ะโอเคมันโอเคมากๆเลยมีความมั่นคงมีความปลอดภัยประมาณเนี้ยอยู่ดีๆเป็นโสดก็รู้สึกแบบเฮ้ยอะไรอะประมาณเนี้ยมันเหมือนกับไม่ได้อยากที่จะสูญเสียตรงนี้ไปประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของแฟนเก่าคุณนะแน่นอนนะตัวเขาเองตอนนี้ต้องบอกว่าอาจจะ <laughs> บุ้ยเหมือนกันเลย เขามีสี่เหรียญด้วยคุณก็มีสี่เหรียญสี่เหรียญเป็นไพ่ของคนที่ไม่อยากที่จะสูญเสียสิ่งที่มันเคยอยู่กับตัวเองไปนะคะมองว่าตัวเขาเองตอนนี้เขาก็ ยังยังติดอยู่กับอดีตอยู่นะ นะคะ มีความรู้สึกว่าเขายังรอคุณด้วยทั้งเก้าไม้ทั้งห้าเหรียญนะคะรวมถึง The Empress ที่ขึ้นมามีความรู้สึกว่าความรู้สึกดีๆของเขาที่มีต่อคุณนะยังดีอยู่คุณยังเป็นคนที่ใช่คุณยังเป็นคนที่แบบว่าไม่น่าที่จะให้ออกจากชีวิตไปเลยอะค่ะแต่ว่าในเมื่อความสัมพันธ์มันจบแล้วนะคะมันจบไปแล้วไม่รู้ละใครผิดใครถูกอะไรยังไงแต่ว่าคนคนนี้เขาก็เสียใจแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเนาะแต่ในขณะเดียวกันเหมือนเขารอเลยอะค่ะเหมือนเขารอเหมือนเหมือนไม่ค่อยอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ยังไงก็ไม่รู้มีความรู้สึกว่าเขายังอยากที่จะพูดอยากที่จะคุยอยากที่จะได้รับโอกาสนั้นกับคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ใช่แม่หมอมองว่าเขาเขาอยากที่จะได้รับโอกาส ดีๆจากคุณอีกครั้งหนึ่งยังรู้สึกดีมากๆด้วย อยากพูดอยากคุยอยากที่จะเคลียร์กันให้แบบว่าให้มัน ให้มันเข้าใจกันมากขึ้นนะคะอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะนะแต่ว่าตัวคุณนะชาวธาตุน้ำแม่หมอรู้สึกว่าคุณเองคุณ มันเหมือนเหมือนเหมือนกับว่าคนที่เจ็บแล้วก็พยายามจะจำอะนะคะเจ็บแล้วจำแล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงการที่จะกลับมานะแต่แต่มันก็ไม่ลืม <laughs> นึกออกไหมแต่คนเนี้ยนะคะคิดถึงการจะกลับมาพูดมาคุยไม่ได้เขาอาจจะอยากที่จะพูดคุยเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเคลียร์มันชัดเจนหรือเขาอาจจะอยากที่จะได้รับโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ โอเคทีนี้มาดูกันว่าในปักแรกกรกฎาคมนะคะความรักของชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไรบ้างของคุณมีสามดาบนะคะ มี The World ค่ะเรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ มีราชาถ้วย ชาวธาตุน้ำคุณก็ดีขึ้นเยอะนะคะแต่ว่าคุณเองคุณก็ยังไม่ได้ไม่ได้สานสัมพันธ์กับคนใหม่ที่แบบจริงๆจังๆคุณยังมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณอยู่เป็นโสดอะคุณมีความสุข อยู่ในโลกส่วนตัวของคุณอยากทำอะไรก็ทำคุณมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนคุณรู้สึกว่าเอออยู่แบบเนี้ยดีแล้วนะมีความสุขแล้วนะคะเรื่องราวในอดีตก็ดีขึ้นแต่มองว่าคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยที่ยังเป็นแบบนี้อยู่อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเองคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อ่ะ คือคืออาจจะยังไม่ใช่สเปคอะนะคะ หรือคุณคิดว่ายังไม่เชิงดีพอน่ะ คือบางทีแต่ละคนน่ะ เวลาที่มีคนเข้ามาคุยกับเรา เวลาที่เราอกหักเราผิดหวัง ไม่ได้หมายความว่าใครมาคุยก็ได้นะ เออ เราก็เลือกอยู่นะคะ รู้สึก คือ คือตอนนี้คุณไม่เดือดร้อนไงนะ หน้าที่การงานการเงินชีวิตคุณมันดีอยู่แล้วนะคะ คุณสามารถที่จะมีความสุขได้โดยที่ว่าไม่ต้องมีใครเข้ามาคุยเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าคนมาคุยก็เหมือนกับแค่ เอ่อ ไม่ ไม่ได้เติมเต็มบางสิ่งบางอย่างด้วยซ้ำนะคะ อย่างที่บอกอาจจะยังไม่ใช่อ่ะ เออ ยังไม่โดน <laughs> ยังไม่โดนใจนะคะ ยังไม่ใช่สเปคนะ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้ปิดกั้นเขามากจนเกินไปนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะ ปักแรกกรกฎาคมด้วยหน้าไพ่ของคุณมันอาจจะ อาจจะดีขึ้นเยอะจากเรื่องราวเก่าๆนะคะ แต่ว่ามันก็เวลาที่มันเหมือนแผลเป็น เอ่อ แผลเป็นนะคะนะ แผลน่ะหายแล้วนะคะ แต่มันเป็นแผลเป็นที่บางทีทุกครั้งที่มือไปโดนนะคะ ทุกครั้งที่ไปสัมผัสมัน มันก็จะเจ็บแปลบๆขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของแฟนเก่าของคุณนะคะ เจ็ดถ้วย ตัวเลือกเข้ามาในชีวิตของเขาเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะเข้ามาตั้งแต่ตอนนี้ก็ได้นะ หรือว่าอาจจะเข้ามาในช่วงปักแรกกรกฎาคมนะคะ เอ่อ ห้าไม้นะคะ แปดดาบ อืม ต่อให้มีจะตัวเลือกเข้ามา ต่อให้มีคนมาคุย เขาก็ยังไม่สามารถที่จะปล่อยวางเรื่องราวในอดีตได้นะคะ เอ่อ ยัง ยังไม่ได้มีการพัฒนาค่ะ มีความหวาดระแวงค่อนข้างเยอะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาก็จะยังมาส่องคุณอยู่นะนะคะ ยังมาส่องในขณะเดียวกันคนใหม่ก็ยังเขายังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นจริงๆจังๆนะคะ อาจจะเป็นด้วยว่าเออชีวิตเขาเขาก็พยายามที่จะทำมาหากิน ทำพยายามที่จะเขาเรียกว่าผลักดันตัวเองในเรื่องของของหน้าที่การงานการเงินความมั่นคงของชีวิตเขาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ส่วนตัวคุณเองไม่มีปัญหานะ คุณแม่หมอมองว่าคุณพร้อมทุกอย่างนะคะ มันมี The Empress ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณพร้อมทุกอย่างด้วย นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ใน ในส่วนของความรักของเขานะคะ มันไม่มีความคืบหน้า แต่ว่ามันก็มีการคุย แต่ว่ายังไม่ได้มีการตกลงใจหรือตัดสินใจอะไรที่มันชัดเจนนะคะ ทีนี้มาดูกันนะ ใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะดูความเชื่อมโยงระหว่างชาวธาตุน้ำกับคนรักเก่าคนนี้นะคะ ว่าปักแรกกรกฎาคมเป็นอย่างไรบ้าง The Devil จ้า ยังมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ยังนึกถึงกันอยู่เสมอนะ คุณเองคุณก็ยังไม่สามารถที่จะปลดโซ่ออกไปได้ ทั้งๆที่มือก็ไม่ได้จับอะไรแหละ แต่ฉันอยากไม่อยากจะลืมแค่นั้นเอง นึกออกไหมคะ คุณดูในภาพนี้นะคะ มือก็ว่างนะนะคะ แล้วก็จริงๆโซ่เนี่ยที่ล่ามคุณกับคนคนนี้เอาไว้เนี่ยนะคะ มันเป็นโซ่ที่จริงๆมันไม่ได้ไม่ได้เอาออกยากเย็นเลยนะ แค่คุณยกมือขึ้นมาเอาออก แต่มันเหมือนกับว่า เอ่อ ทั้งคุณทั้งเขาแหละ ยังไม่อยากที่จะออก ไม่อยากที่จะหลุดออกจากวงจรเนี้ย คือมันมีสิ่งที่มันดึงดูดกันอยู่นะคะ นะ มี Temperance ด้วยค่ะ มีแปดถ้วย ก็ยังไม่ถึงกับ เอ่อ ลืมกันไปหมดเลย แม่หมอมองว่ามีโอกาสที่จะได้คุยอะค่ะนะมันมีทั้ง judgment มีทั้ง temperance บ่งบอกถึงการกลับมาพูดมาคุยบ่งบอกถึงการกลับมาทบทวนความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มี The Moon มี The High Priestess โอ้ยหน้าไพ่บ่งบอกถึงความวุ่นวายใจมากเลยระหว่างคุณกับเขานะคะ ต้องบอกว่าพอเป็นความสัมพันธ์นี่ก็คือทั้งสองฝ่ายนะทั้งสองฝ่ายต้องรู้สึกแบบนี้ร่วมกันนะคะ คืออยากพูดอยากคุยแต่ว่ามันมีความลังเลอยู่ตรงนี้นะคะ มีความรู้สึกไม่สบายใจ มีความรู้สึกว่าไม่กล้าทำไมถึงใช้คำว่าไม่กล้า คือมันยังมองอนาคตไม่ออกนะมองอนาคตไม่ออกมันยังไม่แน่ ไม่กล้าที่จะตัดสินใจเช่น สมมติว่าคุณอยากที่จะพูดจะคุยกับเขาอ้าวถ้าคุยแล้วมันไม่เป็นอย่างที่คิด มันจะไม่ซ้ำแผลเหรอแผลเรากำลังจะหายนะคะ แต่ด้วยหน้าไพ่แม่หมอมองว่าคุณจะไม่เป็นฝ่ายติดต่อกลับไปนะ เพราะว่าตอนนี้มันสบายใจดีอยู่แล้ว ก็แค่ยังไม่ลืมนะคะ ส่วนเขาเนี่ยไม่แน่นะ แต่มันมีคนใหม่มาแล้ว แล้วเขาเองเขายังแบบว่าเอ่อยังหนักหนาสาหัสอยู่มากพอสมควรนะคะ กับตัวคุณ เพราะฉะนั้นอาจจะมีจังหวะดีๆ หรืออะไรก็ตามแต่ที่ที่อาจจะมีการได้มีทักมาได้พูดได้คุยนะคะ แต่ว่าสถานการณ์แม่หมอมองว่ามันไม่ดีขึ้นนะคะ ยังต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไป อาจจะเป็นเพราะว่า หนึ่ง คุณหันหลังให้กับความสัมพันธ์ เขาหันหลังให้กับความสัมพันธ์ แต่พอพูดถึงอนาคตแล้วอ่ะ มันยังมองไม่เห็นอนาคตนะคะ มันยังแบบ นิ่งอยู่แบบเนี้ยนะคะ ก็มองไปข้างหน้าโดยที่ว่า เออ ก็ไม่รู้ล่ะว่าฉันจะไปไหน ไม่รู้จะคบใคร คนที่มาคุยฉันก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าใช่อะไรมากมายนะ ก็คุยไปงั้นนะคะ แต่ว่าจะหาถามว่าจะหันหลังกลับไปไหมยังไม่มีวี่แววนะ คุณก็ยังไม่มีวี่แวว เขาก็ยังไม่มีวี่แวว มันก็เลยเหมือนกับว่าดูเชิงกันไปอยู่นะคะ ก็ก็ใช้ชีวิตของตัวเองไปแบบนี้แหละนะคะ ยังไม่มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แบบจริงๆจังๆ แต่ก็แต่ก็ไม่ได้มองถึงการหันหลังกลับนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาของคุณสองคนที่คุณเจอมาก็ได้ มันเป็นปัญหาที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขกันได้ในช่วงระยะเวลาอันสั้นนะคะ มันก็เลยทำให้ค่อนข้างที่จะหมกมุ่นฟุ้งซ่านแล้วก็ ไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ต้องบอกว่าระหว่างคุณสองคนในใจอ่ะ นึกถึงกันและกันแล้วก็วุ่นวายใจกันอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อย ไม่รู้ว่าจะออกไปทางไหนมันถึงจะดี ไม่รู้จะออกไปทางไหนมันถึงจะเหมาะ ก็ต้องตั้งสติดีๆ แล้วก็ใช้ชีวิตของเราไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะนะคะ ไม่ต้องไปคาดหวังนะคะ อนาคตมันยังไม่เห็นชัดหรอกในช่วงปักแรกกรกฎาคมนะคะ แค่เอาตัวรอดไปเรื่อยๆ แล้วก็อ่ะโอเค ใช้ชีวิตไปสบายกับ พยายามมีความสุขกับปัจจุบันให้มากที่สุดแค่นั้นพอนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ โอเคนะก็พอสมควรแก่เวลาค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำปักหลังกรกฎาคมนะคะ มาส่องกันใหม่สนุกสนุกนะคะ อย่าจริงจัง วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ